ครับ
เห็นเรามีห้าเราก็จัดเต็ม
มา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  นี่
คางๆป่ะเนี่ย
เกี่ยวกัน้เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
อืม
มามามา
ยังไง
แผนเราคืออะไรนะ
คิดถูกหรือ
แผนคือเกมรับเกมรับ
คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรนะ
สวยแล้ว
อะไรนะ
เออ
แผนเรา แผนเราคืออะไรนะ
ยังยาว
บอดสกินให้
เอ้า
ไปติ๊บติ๊บ
เฮ้ยเอาอ่ะ
สวย เปิดได้ครับเปิดให้บอลเลยเปิดให้บอล
บอดเอาหน่อยบอดขอหน่อย
เอ้ย
เออ
สวย
โอ้ย
เออเปิดให้บอลไปเลย
ลง เอาเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โหทำไมบอลมัน
อืม
โอ้โห
เอ้า โอ้โห
อืม
ทะลุอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยครึ่งหลังห้ามโดนเลย <laughs> เดี๋ยวจะไหล ติ๊บไหม สวย อายุ เอ้ยเอ้ย
บอดเออ
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยได้ประตูแรกแล้วว่ะ
เอ้ยลูกแรกเว้ย
นี่แหละ ลูกแรกของดี
มาจากบอด
ไอบี
ได้ประตูแรกแล้วว่ะ ประตูแรกเราไม่ได้ทำ
โอ้โห
เออ
ได้อยู่
วันวันวัน
เฮ้ย ไม่ล้ำด้วย
อืม
โอ้โหแม่งเอ้ยจ่ายผิด
เฮ้ยโดนไปเลย
เอา
โอ้ย สวย
ล้างหน้าเออเอ้ย
โอ้โห
ตัดผิดนะ
เฮ้ยไม่
เอ้ย
เดี๋ยวโดน
เอาหมดอีก เฮ้ยวันใจเย็น
เฮ้ย
โอเค
ทนแม่ง
เฮ้ยได้ไข่แตก
ไอ้วันไปโดนใบเหลืองตอนไหนวะ
ใช่
งงเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปย้อนดู
เฮ้ยยิงได้แล้วเว้ย
ตีไข่แตกแล้ว
เออ